ผมไปถึงวันแรกเลยครับ แล้วก็จริงๆวันวันแรกไปถึงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกวันหนึ่งตอนเช้าเนี่ยไปไปเที่ยว
อา
Palace of Fine Art
อืม
คือจริงคนเยอะมากเลยครับ คือผมจอดรถริมถนนใช่ไหมแล้วก็คนก็จะมีคนเหมือนเหมือนพาสัตว์เลี้ยงมาเดิน หรือว่า
อืมอืม
คนมาเดินวิ่งจ็อกกิ้งอะไรเงี้ย หรือว่าคนอยู่แถวนั้นน่ะเยอะเยอะมากจริงเป็นร้อยคนเลย ผมก็เลยเอ้ยเหมือนเขาก็จอดเรียงกันทั้งแถบเลยอะไรเงี้ยก็เข้าเข้าไปเดินใน Palace of Fine Art อะไรเงี้ยเดินไม่ถึงห้านาทีเลยครับ
เออ
อา
ออกมาถึงก็คือแบบ เดินมาผมผมขับนะครับผมกำลังจะขึ้นรถแล้วก็อ้าวเฮ้ยกระจกแตกแล้วตกใจก็เลยเรียกป๊ามาดูป๊าก็บอกว่านึกว่าพูดเล่นอะไรเงี้ย
เออเออ
เออ
เออ
พอเดินมาถึงก็ตกใจกันใหญ่เลย
เออจริงมันมีของเข้าของหายบ้างไหมคะในในรถ
ของของ หายไปเยอะไหมมูลค่าประมาณเท่าไรได้บิวกิ้น
ก็จริง ๆ หายอ่าพวกเป้อะไรเงี้ยจะหายหายหมดอะไรเงี้ย
เออ
อา
หลัก ๆ ก็จะมีพวกของผมก็จะเป็นแท็บเล็ตอะไรเงี้ยแท็บเล็ตหายแล้วก็มีพี่ชายพาสปอร์ต
เออเออ อืม
อา
แต่ว่าโชคดีคือได้คืน
จริงมัน
เพราะว่าเหมือนเขาก็จะเอาของที่เขาเอาอะไรเงี้ยของที่เขาไม่เอาเขาก็โยนทิ้งไว้
อา
โยนทิ้งไว้
แล้วก็มีมีคนมีคนพลแบบพลเมืองดีอะไรเงี้ยเขาเก็บ
เอามาให้
แล้วเขาก็ทัก Messenger พี่ชายผมมาอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่าพวกของสำคัญพาสปอร์ตอะไรงี้ก็ได้คืนเลย
อา อย่างแท็บเล็ตของเราที่หายไปมีข้อมูลอะไรสำคัญเกี่ยวกับงานอะไรอยู่ไหมบิวกิ้น
ก็จริง ๆ ก็เป็นจริง ๆ ผมใช้ใช้มานานเลยก็ใช้มาตั้งแต่เข้ามหาลัยเลยพวกงานมหาลัยหรือว่างานต่างๆ
เออ เออ
ก็อยู่ในนั้นหมด แต่ว่า
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรเราก็มีเหมือนอยู่บน cloud เราก็เดี๋ยวไปดูดลงมาก็ไม่ไม่เป็นไรได้แบบ
อาอ๋อ เออไม่กลัวเขาเออจะ
เสียดายมาความทรงจำอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบหายเลื่อนหายไปพี่พี่หัวเราะค่ะยังไงคะหนู
มัน
เราก็ต้องแบบมีแท็บเล็ตมีโทรศัพท์
อ
เอ
เลยอ่ะ
า
อใช่ไหมแล้วยังไงเราเราต้องซื้อให้เขาในงานนี้เลย
สิบเครื่อง
เอ้ยรถ รถแน่เลย
ซื้อให้ไหม
ซื้อให้เลยสิบเครื่อง
สิบเครืออ่ะพีพีพูดแล้ววิ
โอ้
แต่ว่ามีข้อแม้
กกี้เอาไง
ว่า
มีข้อแม้ว่าเร็ว
ต้องทำตามที่บอก
นั่นก็คือ
อะไรให้ทำอะไร
ทำอะไรคะ
นั่นก็คือ
ซื้อคืนยี่สิบเครื่อง
มันมีข้อมูลสำคัญที่หายไปเยอะไหมอะ
<laughs> ได้ปะ เออ
ก็จริงจริงๆไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเลยคือคือมันพอพอมันอยู่บน cloud พอเราซื้ออันใหม่มันก็ดูดข้อมูลลงมาได้เลยอันเก่าก็จริง
อา อา
ๆ ไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเพราะว่าพอพอมันล็อกอยู่เขาก็ เปิดไม่ได้อยู่แล้วเลยเขาก็ต้องล้างทิ้งอย่างเดียวเลย
อ๋อ เออ
อย่างการตามหาตัวคนร้ายมันพอเป็นไปได้ไหมอะคะ
มีการแจ้งความหรืออะไรไหม
โอ้จริง ก็ก็มีไปแจ้งความเลยเพราะว่าเพราะว่าพี่พี่ชายพาสปอร์ตหายอะไรเงี้ยเราก็
เออ
อา
เรื่องของประกันอะไรเงี้ยก็ต้องต้องไปเอาหลักฐานว่าของหายจริงๆนะก็เขาเขาบอกว่ามันมันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยแบบเหมือนเหมือนคนที่นู่นเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องโทรเรียกตำรวจตำรวจไม่มาอะไรเงี้ยแบบ
เออ มันเป็นเรื่องปกติแต่ละคนแบบเออมาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แบบโทรโทรหา ใช่ครับเขาบอกว่าแบบวันหนึ่งแบบเยอะมากเลยก็ไปถึง
เออ
ทำอะไรไม่ได้ครับก็ทำใจอย่างเดียว
เออ
เตรียมใจไว้เลยไหมคะว่าไปแบบเนี้ยมันต้องโดนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆคนเตือนเยอะมากคนเตือนเยอะมากแต่เราก็ไม่นึกว่าจะดุขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็คิดว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวแบบที่แบบลับตาหรือว่าไม่ได้
เยอะเออ
เออ
ไปจอดรถที่อันตรายเลยตรงนั้นมันก็เหมือนถ้าในเมืองไทยเหมือนเราอยู่สวนรถไฟเลยอะคือคนเยอะมากใช่คือคนแบบเล่นแบบมีสัตว์เลี้ยงมีแบบคนมันเหมือนกับว่ามัน
อา เออ
lively มากแถวนั้นอะไรเงี้ยไม่นึกว่าแบบมันจะแบบดุขนาดนี้เลย
เออ เออ
อืม
อย่างอย่างกิ้นเองกิ้นก็ดูไม่เครียดมากเพราะแบบก็มีการลงรูปบอกว่าถูกปล้นไม่ต้นไปปล้นความเท่ไปด้วย
ก็จริงๆจริงๆก็ มันทำทำอะไรไม่ได้มากกว่าเลยครับเราก็รู้สึกว่าเราก็คิดว่าเราจะแก้ปัญหายังไงแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียเวลาเที่ยวแบบเดี๋ยว
เออ
เออ
จะเสียเวลามีความสุขแล้วก็กลับรีบรีบจูนตัวเองกลับมาแบบเที่ยวต่อดีกว่า
เออ
อ่าทริปนี้เป็นไง
พี่พี่เห็นแล้วเราเป็นห่วงไหมคะว่าแบบเออของคน
ที่จริงก็รู้ก็อัปเดตตามที่ทุกคนดูนี่แหละครับผมก็รู้หมดเลยว่าที่จริงแบบ
เออ เขาเธอไม่บอกเขาหรอ
อะไรนะฮะ
ไม่บอกเขาหรอ
ก็จริงๆพอผมโดนโดนทุบผมผมไม่อยากให้เขาแบบเหมือนว่า concern มากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องแบบเป็นเรื่องเล็กเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเรามันก็ทำอะไรไม่ได้เราก็แก้ปัญหาแล้วก็ไปต่อดีกว่าไม่อยากให้เขาแบบกังวล
อ่า อ่า อ่าแล้วล่ะ อ๋อเหรอแล้วเราแสดงความ
เป็นห่วงเป็นใยเขายังไง
เสียใจอะเขาเป็นห่วงเขายังไงบ้าง
ไม่เราก็ถามเราก็ถามทุกคนแหละครับว่าเออเขาเป็นยังไงบ้างของเขาหายหายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ตกใจตอนแรกพี่นึกว่ากระเป๋าเดินทางเขาหายเลย
เออ
อ่า
ก็เลยจะบอกว่าซื้อใหม่อ่ะซื้อเสื้อผ้าใหม่กลับมาให้ด้วย
อ่า
อ๋อ สุดท้ายต้องได้ด้วย
จะได้ไหมได้ไหมได้ไหมของฝากได้ไหม
สุดท้าย
ได้ไหม
ได้ไหมของฝากได้ไหม
ได้รถ เออแล้วมีทริปนี้มีของฝากอะไรกลับมาให้เขาไหมคะ
เออ ฝากอะไรไป
บอกไม่ได้หรอก
บอกไม่ได้อ่า
ความความลับความลับบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์
คือมีเหรอคือมีเหรอ
อ่า
เออ อ่ะเขาไม่บอกหนูต้องบอกละ
เท่าที่หนูเห็นคือช็อกโกแลต
ไม่ยังอื่นไหมพี่บี
เราเซอร์ไพรส์อยู่
อ่า
เออแต่ว่าแสดงว่ามันยังไม่หมดใช่ไหมของขวัญนะเชื่อว่า
หมดหรือยังอ่ะ
อะไรนะฮะ
ยังไม่หมดใช่ไหม
ของของฝากยังของฝากยังไม่หมด
ก็เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ของก่อน
อ่า
แล้วของของเยอะมากเพราะว่าซื้อกระเป๋าใหม่ซื้อของด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออคาดหวังไหมคะพี่พีว่าจะได้อะไร
อ่า
ไม่ไม่ที่จริงไม่ให้คาดหวังครับผมเขาไปเที่ยวเขาไปเขาเออเจออุบัติเหตุมาเขาปลอดภัยเขากลับมา
เออ เออ
safe เรามาทำงานด้วยกันพี่ว่าแค่นี้ก็ happy แล้ว
แต่ถ้าได้กระเป๋าสักใบก็โอเค
ก็ไม่ติดอยู่แล้วเลย
เออ
อ่าพี่พีพี่พีเราก็มี ประเด็นไวรัลของเราครับ ไวรัลที่เกิดมาเหมือนกัน
ครับผม
คลิปที่แบบว่ากับคุณยาย
กับคุณยาย
เออเป็นไงบ้าง
อุ๊ยตอนนั้นรู้สึกว่าแบบเอาจริงๆเราเราเราปลื้มใจมากๆเลยเรารู้สึกว่า
เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
พอก่อนแบบก่อนไปงานอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็ถ่ายแบบ Twitter ดูแล้วก็มีคนโพสต์ว่าแบบมีคุณยายอ่ะวัยแปดสิบหกอ่ะมาที่งานนะแล้วก็มาเฝ้ารอเราตั้งนานเราด้วยแบบยืนนานมากเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเราดีใจจริงๆเรารู้สึกว่า คือคุณยายเขาอ่ะก็อายุแบบมากๆแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเขาต้องมายืนรอเราอะไรอย่างเงี้ยเราเราเรารู้สึกว่าแบบ
อ่า
เออมันมัน inspire เราเหมือนกันเราอยากทำงานให้เต็มที่มากเพราะเราเอาจริงๆเราไม่รู้ทั้งหมดหรอกว่าจริงๆจะมีใครที่มาจากต่างจังหวัดหรือเปล่าหรือเป็นใครที่เขาอาจจะเดินทางมาไกลๆหรืออาจจะเหนื่อยมามากๆหรืออาจจะผ่านอะไรมาแล้วมาเลาะแบบมาเฝ้าเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราเราเราอยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่จริงๆเพื่อคืนเขากลับไปด้วย
อืม เหมือนน้ำตาเราจะไหลเลยนะคุณยายถือ
เราน้ำตาซึมเลย
ใช่คือพูดเรื่องนี้แล้วมันก็จะแบบ
แท่งไฟเชียร์
นิดนึงอ่ะพี่
เออจริงวันนั้นวันนั้นได้ได้ได้คุยหรือได้พูดอะไรกับคุณยายไหมคะ
เออ
ก็ที่จริงก็พูดแหละครับว่าคุณยายแบบเออดีใจมากๆขอบคุณจริงๆคือเราก็ไม่รู้สึกแบบเราก็ไม่รู้เราจะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนเขาอยู่ไกลมากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเราก็ขอบคุณเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่จริงในใจก็คือแบบดีใจมากๆแล้วก็แบบเออมันแบบมันภูมิใจด้วย
อืม
เออจริงเรารู้ไหมว่าคุณยายเขารับรู้สารที่แบบเออเป็นคลิปเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
คือเขามาตาม
ที่จริงเห็นเขาแบบไกลๆเลยครับแต่ก็
ได้รู้ เออ
ก็จริงๆก็เห็นเห็นเขาแล้วแหละเพราะเขาแบบไม่โบกแท่งไฟอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักมากๆเลยครับ
เออ แสดงว่าแฟนคลับเราคือทุกเพศทุกวัยจริงๆเนาะ
รอยจริงๆเออ
<laughs> เออแต่ว่าหลังหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแบบรวมพลจะ
เออ
ต้องทำแบบว่ามีสถิติใหม่
ได้แบบเจอ เออ
อ่าใช่ทำอะไรดีไปแล้ว
เนาะ
Demographic
<laughs> แล้วพี่กินเคยมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมฮะ
อ่ะ
ก็จริง ๆ ก็ไอ้ถ้าถ้าถ้าเป็นคุณยายอย่างเงี้ยเราเราอาจจะยังไม่เคยเห็นเนี่ยแบบท่านอาจจะเคยมาแต่ว่าเราเราก็ทั่วๆไปเราก็จะแบบเห็นแบบจริง
เออ เออ
ๆบางทีแบบคนคนเยอะด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้า
เออ
ถ้าถ้ามีเราก็เราก็ดีใจอะขอบคุณเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ
บิบิกินใกล้จะเตรียมจะมี fan meet ถึงปล่อยออกมา
ครับ
fan meeting เป็นไงฮะถึงถึงพีพี่บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์มาก่อนพีพีอีก
อะไรนะฮะ
บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์มาก่อนพีพีมาแล้ว
บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์งานมาแล้ว
ก็จริงๆของพีพีเขาก็มีทำ live session มาแล้วนะสามเพลง
แต่พีพีกิจยังไม่โผล่ อ่า
เออ
สี่เพลงมาอะไรอย่างเงี้ยของ
เออ
เออ
เราก็จริงของเราจะจั่วจั่วด้วยเพลงหน่อยจริงๆ
เออ
เออ
อ่า fan meet เฮ้ย ไม่รู้จะเล่าได้แค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่ามันมันมีกิมมิคของมันอยู่ที่ทำไมทำไมผมถึงต้องต้องต้องรีบจัดก่อนเลย
แฟน อ่า อ่า อ่
เออ
แต่ของพี่พีกิตเอนเตอร์เทนเมนต์เขาก็
า อ่า
งานค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะอย่างที่คุยกับพี่เบลสุพลอะไรเงี้ย
อ่า อ่
เอ
ก็ไม่ต้องห่วงไม่
า
อ
ต้องห่วงเพราะว่าพีพีเขาก็แบบมีไอเดียมีอะไรใหม่ๆแหละ
เออ
ก็หลายคนมองว่าทำไมเออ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 
เหมือนเหมือนเหมือนเรารู้กันเนาะสองคนรู้ข้อมูลของบริษัทกันหมดเลย
เราเราใช้ทีมเดียวกัน
อย่าเออ
อ๋อ แต่แยกบริษัทกัน
แต่แยกกัน
แยกบริษัท
หลายคนอยาก
แยกกัน
เออ
ให้จัดร่วมกันเลยสองบริษัททีเดียว
ก็
fan meet
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่ว่า
อ่า
เออ
คือ ไม่อยากเล่าเยอะเดี๋ยวเล่าแล้วจะไม่เซอร์ไพรส์ไง
เดี๋ยวมันหลุด spoil
มาเลยเออ
คือเป็นว่าแบบเดี๋ยวยังอันนี้แบบเป็นแบบเล็กๆน้อยๆมากเลยแบบปีหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีอะไรแบบอีกหลายๆอย่างที่ที่แบบอยากจะทำอยากจะแบบนำ
เนาะอ่า
ใช่ครับ
เสนอทุกๆคนเลยของพี่พีก็เนืองแน่น
เออ
เออแต่สุดท้ายแล้วพอมันมีงานมีอะไรก็ต้องคู่กันอยู่ดีเนาะก็ต้องชวนกันไปอยู่ดีเป็น
กันดี เออ
guest เป็นแขกรับเชิญ
ก็จริงๆอยู่อยู่ที่โอกาสเนาะอยู่ที่โอกาสมากกว่า
ก็ อืมที่จริงพี่มองว่ามันก็คือโอกาสแหละครับผมงานไหนที่มันเหมาะสมที่จะคู่กันเราเราก็คู่กันดีกว่า งานไหนที่รู้สึกว่าอ่าเราอยาก present อะไรบางอย่างในความเป็นตัวเองของเราทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นงานเดี่ยวกันมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
เออ
เออ
เออ อ่ะ เอ็ม วี ของพี่เบลสองคนเป็นไงฮะ
ครับ
เอ็ม วี ตัวนี้
ค่อนข้างเศร้า
อ่า
อ่า มันเศร้าขนาดไหน
ค่อนข้าง
เออ
จ๊ะ
เศร้า
เออ
เออ
ก็ตามเรื่องแหละครับผมมันก็เป็นเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออ
เราก็ไปแล้วพอพี่เบลมาเป็นทีมงานให้เราด้วยเราก็รู้สึกว่าเราเราก็อยากจะเขาเขาก็ติดต่อมาก่อนว่าแบบเออถ้าพี่กับกินแบบพอจะแบบเล่น เอ็ม วี เขาได้ไหมอะไรเงี้ยเราบอกว่าเราเต็มใจอยู่แล้วเพราะเราก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งด้วยเป็นเหมือนเออเป็นเหมือนแบบคนที่ทำธุรกิจด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราเต็มใจแล้วก็เต็มที่อยู่แล้ว
อืม
ก็เลยไปรับเล่น เอ็ม วี นี้แต่ว่าด้วยเนื้อหาของเพลงหรืออะไรต่างๆ mood and tone อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ผู้กำกับด้วยอยู่ที่พี่เบลด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกมาเป็นแบบประมาณนั้นครับ
เออ แต่พี่บอสมาไง
ใช่ได้พี่บอสมาครับ
เรื่องราว story ทำไมมันดูเข้มข้นขนาดนั้นดูดราม่าหนัก
ค่อนข้างเศร้า
ก็
มาก
ค่อนข้างจะ
เศร้า
ไม่ไม่ทิ้งลายคุณ
เออไม่ใช่หลัง
เออ
นฤเบศกุโน
บอสเออ
คือค่อนข้างแบบดราม่านิดนึง
เออ
อืม
เออ
เราเรื่องมีกิมมิคฮิม
เออ
มันดูเศร้าดรา
งหิมะอะไรเงี้ย
เออเศร้า
ม่า
ก็ดีดีเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วผมกับพีพีก็เหมือนกับว่าห่างจากงานแสดงมาพัก
เออ อ่
เออ
พักหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
า
อันนี้ก็ถือว่าแบบ เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้เราได้เหมือนกับว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขัดขัดสนิมขัดสนิมนะเพราะว่าเราก็ไม่ไม่ได้ทำกระทำการแสดงมานานเลยก็สนุกแล้วก็แล้วก็
เออขัดสนิมสักนิดนึง เออ เออ
แล้วก็ดีมากๆชอบมาก
เออนอกจากเศร้าแล้วมีบางชั้นที่แซ่บด้วย
แบบ
แซ่บ
แซ่บ
ก็แซ่บปนเศร้า
ๆ
เป็นไงช็อตนั้นเล่นยากไหม
พี่อ่ะพี่ยุหรือว่า
ชอบใจนะ
<laughs> จะได้มีไวรัลไง
เราไงอ่ะ
อ่า
แซ่
เออเป็นแซ่บบนเศร้า
บ ส่วนเศร้า
เออ
ก็
ช็อตนั้นเล่น
อะไร
ช็อตนั้นเล่นยากไหม
ช็อตที่
ซีนซีนนั้นเล่นยากส่งน้ำลายใส่กางเกงในเหรอซีนเล่นยากไหม
ที่จริงเราเล่นในใน เอ็ม วี เนี้ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยครับเพราะว่าที่จริงแล้วตัว
อืม
เอ็ม วี อ่ะถ่ายด้วยกล้องฟิล์มจริงๆเพราะฉะนั้นเทปมันค่อนข้างแบบมีจำกัดอย่าง
อ่า
อืม
เงี้ยครับผมเราก็จะถ่ายได้แบบทีละ take สอง take สองสาม take อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เต็มที่ครับแล้วก็ตั้งใจกันทั้งคู่ครับผม
เออในเพลงดูดราม่าได้ชีวิตจริงมันหวานอย่างเงี้ยมันยากไหม
เออ
ในเพลงดูดราม่าในชีวิตแปลว่าอะไรอ่ะ
เออ คือในเพลงมันดูเศร้ามันเศร้าแต่ชีวิตจริงมันดูมันหวานแล้วเกิ
ดูมันดูดราม่าไงแต่ชีวิตจริงอะเออมันดูแบบว่าเออ มันดูหวานอะเออ
นอย่างเงี้ย
ผมว่ามันก็มีอาจจะมีหลายหลายรสแหละหรือว่าจริงๆชีวิตจริงพอเราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเราก็
เออ
เหมือนหาอ่าวัตถุดิบหลายๆอย่างในชีวิตเราที่เราแบบ
อ่าอ่า
experience มาหยิบมาเล่นอะไรเงี้ยอย่างอย่างมุมเศร้าอะไรเงี้ยผมว่าอ่าอย่างอย่างผมกับพีพีก็ก็พอจะมีบ้างให้เราแบบ
ครับ
เออ
หยิบมาลองใช้ลองเล่นลองมาแสดงดูเพราะว่า
อ๋อ
อืม
เออ
อย่างไปรักก็ต้องถือว่าหยิบมาใช้หมดเกลี้ยงแล้ว
เอออ่ะหลังจากนี้มันจะได้มีงานแบบ
เออ
ซีรีส์หรืองานละครคู่กันไหมคะหลายๆคนคิดทำถึงละ
ครับผมก็ที่จริงอยากอยากให้ทุกคนรอติดตามไปก่อนครับผมก็เราสองคนอยากรับงานแสดงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์หนังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าด้วยคิวด้วยด้วยโอกาสด้วยเพราะว่าอย่างปลายปีนี้เดือนหน้าอย่างเงี้ยเราก็มี Summer Sonic ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องซ้อมก่อนก่อนเดือนนี้ก็อาทิตย์หน้าก็เริ่มซ้อมกันแล้ว
เออ
อ่า
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวปลายปีก็จะมีโปรเจกต์ถัดๆไปก็มี fan meet ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคิวอาจจะค่อนข้างแน่นช่วงปลายปีนี้แต่ว่าถ้ามีโอกาสปีหน้านะครับผมก็ติดต่อได้
เออ
แสดงว่าถ้างานละครอาจจะยกไปเป็นปีหน้าเลย
ใช่ครับอาจจะเป็นปีหน้าครับ
เขาคู่กับคนอื่นได้ไหมคะ
ได้ไหมล่ะ
ได้ครับไม่มีปัญหาเพราะว่า
เอ
เออ
จริงงานแสดงก็ผมว่ามันเป็นบทบาทอยู่แล้วแล้วก็
อ
เออ
แบบว่าเราในฐานะนักแสดงเราต้องเป็นอะไรก็ได้เชื่ออะไรก็ได้ไปอยู่ในบริบทไหนก็ได้อยู่แล้วแต่ว่า
เออแล้วเขาคู่กับคนอื่นได้ไหม
ไม่มีปัญหาเลยครับไม่มีปัญหาเลยคือ
มันแสบ
I am a star
แซดแล้วเนี่ย
อ่า
แซดพี่แซด
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ